ร่วมเล่น เพลง Bodyslam ในรูปแบบ ที่แตกต่างครับผมแล้วก็ มี พี่หมู ที่ตอนนั้น ลูกสองคน มาร่วมแจมด้วยแต่ตอนนี้วันนี้ลูกสามแล้วใช่ไหมครับผม
ครับผม
จากวันนั้นพี่ออฟ ลูกยังไม่มีตอนนี้กำลังจะครึ่งลูกแล้วใช่ไหมพี่
6 เดือนแล้วครับ
6 เดือนแล้วใช่ไหมครับ ขอแสดงความยินดีกับพี่ออฟด้วยครับผมคุณพ่อว่าที่คุณพ่อ จากพี่กบ อะไรนะฮะ
ชีวิตจบ
ยังเพิ่งเริ่มต้นครับพี่
อ้าว
จากพี่กบที่มีแฟนหนึ่งคนตอนนี้แฟนสองคนแล้วครับผม ล้อเล่นนะพี่มันเป็นมุกครับ ผมไม่เผาตัวเองหรอก
พี่ หมูมีอะไรจะพูดไหมครับ
ครับผม
วันนี้ครบรอบ13 ปี ก็คือจริงๆเนี่ยอย่างที่ตูนบอกว่าเพลงนี้เป็น ที่ให้ ที่ คือต้องเล่าเท้าความเกี่ยวกับเพลงงมงายนิดนึงครับคือ ตอนนั้นเนี่ยคือผมก็ไม่เคยแต่งเพลงที่มันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเพลงช้าอะไรเงี้ยแล้วก็พอวันตูนจะมีอัลบั้ม แล้วก็มาบอกผมว่า อยากให้พี่หมูแต่งเพลงให้สักเพลงหนึ่ง โดยที่ตูนก็ ไม่รู้ว่าผมแต่งได้หรือเปล่าตูนก็โยนมาคุณโทษฐานที่สนิทกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือตอนนั้นเล่นดนตรีด้วยกัน
ใช่แล้วก็ผมก็อ้าว เอ๊ะแล้วพี่เคยแต่งเหรอ ไม่รู้อะอยากให้แต่งให้เพลงหนึ่งแล้วผมก็แต่งไปแล้วก็มันก็ออกมาเป็นเพลงงมงายครับซึ่งต้องขอบคุณตูนด้วยที่วันนั้นเป็นเพลงแรก
ต้องขอบคุณพี่หมูมากกว่าพี่หมู Big Ass ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็
ที่เป็นเรื่องร้านเชียง โอ้ยน่าเกลียด คือจริงๆคอนเสิร์ตใหญ่อย่างนี้ก็ไม่อยากจะฝากร้านเชียงไฮ้
โอเคครับ
ครับ
พี่หมู เปิดร้านข้าวซอยอยู่ครับผมลาดพร้าวซอย4ไปชิมกันได้ผมคนให้ฝากร้านด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ขี้เขินนะผมฝากให้เลย
อย่าไปบอกเขานะ
วันนั้น อะไรนะ
อย่าไปบอกเขาว่ามีเบอร์โทรอะไรอย่างนี้ด้วยนะ 02อะไรอย่างนี้
เขาหาได้พี่ เดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตเขาถึง
ครับขอบคุณครับ
โอเค รบกวนเชิญพี่ชัดพี่ยอด พี่เอ็มกับพี่ เราอยากจะย้อน บรรยากาศของคอนเสิร์ตนั่งเล่นซึ่งวันนั้นเรามีเครื่องต่อทั้ง4คน มาด้วย มีเพลงเพลงหนึ่งซึ่งเราได้ ทำเป็นเวอร์ชันพิเศษแล้ววันนี้ อยากจะพาทุกคนย้อนรำลึก ไปสู่บรรยากาศคอนเสิร์ตนั่งเล่นวันนั้นครับเพลงนี้ชื่อว่าความรักทำให้คนตาบอด
เย็นเย็นเย็น
ควรจะหักห้ามใจ อาจจะไม่ง่ายได้ ฉันก็คงไม่ต้องสับสน อย่างนี้ จบไปเสียดีกว่า มันอาจจะผิดที่เป็นอย่างนี้ ที่มันยังรักเธอจนสุดหัวใจ เมื่อรู้ว่าไม่มีทางฉันต้องให้ตัดใจ เมื่อคนไม่รู้ตัว มันอาจจะถูกที่ใครบอกว่า
ความรักมันทำให้ตาบอดจนมองไม่เห็นความจริง ว่าฉันเป็นใคร ทำให้ไม่เข้าใจ ทำไม หมดทั้งหัวใจ